الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، <clears throat> قد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. <clears throat> مسألة دعاء الافتتاح للمسبوق. أدرك الإمام في التشهد الأخير فأحرم قائما. มัสอะละฮฺที่143ว่าด้วยเรื่องของ ดุอาอุลอิฟติตาฮิลิลมัสบูก การอ่านดุอาอิฟติตาห์ ให้กับการอ่านดุอาอิฟติตาห์ของคนมัสบูก มัสอะละฮ์นี้มัน เหนือไข่ๆกับมัสอะละห์ที่ผลมานะมัสอะละห์ที่139นะ270ก็บอกว่าอัดรกัลอิมามุ อัดรกัลอิมามะ อัดรกัลมัสบูกนั่นอัลอิมามะ คนมะมุมมัสบูกมาท่านอิหมัม ฟิตตะชะฮุดิลอาคีรี ในตอนที่อิหมัมนั่งอัตตะฮิยาสุดท้ายอยู่พอดี นะมาอิหมัมนั่งโคเข่งอยู่แล้วที่ให้สลามเลย มันมาถึงตักเบตข่าวมายังฟะอะฮรอมามัสบุก กออิมัน กะตักบีรอตุนอิหรอมข่าวมายัง ซึ่งอิหมัมนั่งอยู่ นั่งอัตตะฮิยาสุดท้ายอยู่ ฮาลัมยุชเราะละฮูดุอาอุลอิฟติตาฮิ ไม่สุนัต ให้มัสบุกคนนั้นนั้นอ่านดุอาอิฟติตาห์ เพราะอะไรล่ะเพราะมันที่เคยเลี้ยงไปแล้วว่า ส่วนหนึ่งจากชะรัต ของการสุนัตอ่านดุอาอิฟติตาห์นั้น ก็คือ ต้องไปท่าน ในสภาพที่อิหมัมยืนอยู่ด้วย แต่นี่อิหมัมนั่ง ก็เลยไม่สุนัตให้อ่านดุอาอิฟติตาห์ตักเบตปั๊บลงพังผ่อนไม่ต้องอัลลอฮฺอักบัรกะบีรออยู่เลย นะตักเบตเสร็จก็ลงไปนั่งพร้อมอิหมัมเลย ฟะเลาอาตาบิฮิบิลอิฟติตาห์แต่ถ้าหากว่ามะมุมมัสโบคนนั้นที่เพิ่งมาตักบีรแล้ว ยังว่าดุอาอิฟติตาห์เลยก่อน วะตาวะลามัสบุกฟีฮิฟิลอิฟติตาห์แล้วก็อ่านยาวไปแล้วไงว่าอ่านสุดเลย อ่านไปจนกระทั่งจบนั่นแหละ ซุมมาหลังจากนั้นหลังจากที่อ่านจบแล้วจาลาซา ก็ลงนั่ง นะอ่านดุอาอิฟติตาห์จบก่อนต่อที่นั่ง วะอัดรอกะฮูอัลอิมามฟิตตะชะฮุดีไออัลอาคีร แล้วก็ไปนั่งท่านนั่งพร้อมอิหมัมในอัตตะฮิยาสุดท้ายนั้นหมายถึงว่าตักบีรแล้ว ในการดุอาอิฟติตาห์เลยอิหมัมไม่ให้สลามที่ท่านลงไปนั่งพร้อมอิหมัมเลยก็ กอบลาอัยยุซัลลิมะอัลอิมามก่อนที่อิหมัมที่ให้สลามนะลงไปท่านนั่ง ก่อนอิหมัมให้สลาม ว่าพือมั่งละไม่ยังของคนนั้นล่ะ ลัมตับตุลซอลาตุฮู นะไม่ยังไม่บาดอายอะไรมา ไม่ยังใช้ได้ นะไม่ยังไม่บาดอาย เพราะเป็นการ ถึงแม้ว่าดุอาอิฟติตาห์ไม่สุนัต แต่การกระทำนั่นเป็นการกระทำรุงกุลเกาหลีหรอกนะมันไม่แบกอะไร ไม่ใช่รุงกุลเป็นสุนัตหรอก กามาเลารอกะอาซึ่ง มัสอะละห์มันอยู่คล้ายๆกับว่า เรารอกะอาอิมามุฮุ คล้ายกับว่าถ้าหากว่าอิหมัมนั่นรองก็ วัชตะกอลาฮุวะฮุวันมัสบุก แต่มะมุมมัสบุกนั้นไม่ยอมรองก็ตาม มันเพิ่งมาที่หลังหรอกมาตักบีร นะอ่านฟาติฮะห์ได้ยิดเนี่ยอิหมัมลงรองก็มันไม่รองก็แต่อิชตะกอละบิกิรออะติสซูเราะตินะมันควรที่อ่านซูเราะห์อยู่ แต่ถึงแม้ว่ามันควรที่อ่านซูเราะห์อยู่ว่าอัดรอกะฮูอัดรอกันอิหมัมรอกิอันแต่มันก็ไปท่านอิหมัมในตอนรองก็นั่นแหละ อ่านซูเราะห์แสดงมันอ่านซูเราะห์สั้นๆนะอินนาอะตัยนากันเกาซัรฟะซัลลิร็อบบิกะวันฮัรอินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัร จบปั๊บลงรองก็ท่านพร้อมอิหมัม หาเหมือนกันหมายถึงไม่บาตาย ฟาอินตาวะลา แต่ถ้าหากว่า ตาวะละ ไอตาวะลันมัสบุก อัสซูเราะห์แต่ถ้าว่าอ่านซูเราะห์ยาวนะไม่ใช่อ่านซูเราะห์สั้นๆ ยาวถึงไหนล่ะฮัตตาฟะรกออิมามุฮูมินัรรุกูอี ยาวจนกระทั่งว่าอิหมัมเสร็จรองโกะเลย เราอ่านสุเราะห์อยู่เลย วะรอกะอา รอกะอาอันมัสบุกแล้วมันติต่อมันติลงรองโกะ อิหมัมเสร็จได้รองโกะแล้วอิหมัมเกยแหละหามันพึงได้ลง วะตาดาลา นะแล้วก็มันอิติดาน วะอัดรอกะฮูอัดรอกันอิหมัม แล้วก็มันไปท่านอิหมัมในตอนฟิลอิติดาลีในตอนอิติดาน แสดงว่าทิ้งห่างกับอิหมัมอยู่รุงกุลเนี่ย ฮาลัมตับตุลไอดอนซอลาตุฮูอาลัลอาซอฮี ไม่ยังไม่บัดอาเช่นเดียวกันนะตามทัศนะที่ถูกต้อง ตามทัศนะอาซอ เพราะอะไรล่ะเพราะการทิ้งช่วงระหว่างมะมุมกับอิหมัมในรูปแบบนี้นี่ นะเป็นการทิ้งช่วงแค่เพียงรุงกุลเดียว นะ หรือไม่ถึงเป็นรุงกุลที่ นะเพราะว่าอิหมัมเคยได้รองโกหามันลงรองโกพอดี ถือว่าไม่ฟรี นู่นละทิ้งช่วงกันสองรุงกุลนู่นละต่อบาตาย กามาซาบะกอดังเช่นที่ได้ผ่านพ้นไปแล้วมัสอะละห์นี้เขาเล่งไปที่นึงเลยในหน้า270วะฮุวะอัลมัสบุกนะ แต่ถึงแม้ว่าไม่พลือสักทีก็ตามมัสบุกคนนี้นี่มุรตะกิบุลลิลคอตออี แต่มะมุมมัสบุกคนนี้ถือว่าทำผิด นะกระทำผิดฟิลเมาดิไอนีในสองทีเลย มัสบุกในสองสภาพทำผิดทั้งสองสภาพ ไหนล่ะ มะมุมมัสบุกคนแรกที่เพิ่งมาอิหมัมนั่งอ่านอัตตะฮิยาอยู่ที่ให้สลามแหละมันตักเบตหาฟื้นไปทำของสุนัตเลยก่อนนั่นก็คือการอ่านดุอาอิฟติตาไม่ยอมลงไปตามทันที ผิด นะซึ่งตักเบตแล้วต้องลงตามไม่ต้องว่าอัลลอฮฺอักบัรกะบีรออยู่เลย หนึ่งเตหนึ่งเตสองนะมันมะมุมมัสบุกมาอ่านฟาติฮะห์ได้สักอายะสองอายะสามอายะ อิหมัมลงรองโกมะมุมมัสบุกคนนั้นต้องลงรองโกด้วย นะที่ หรือว่าอ่านฟาติฮะห์จบพอดีเลยอิหมัมลงรองโกนะมันที่ไปอ่านซูเราะห์เลยก่อนไม่ได้เลย ไม่ได้ตรงนี้หมายถึงว่าไม่สุนัตเลยให้ลงรองโกตามอิหมัมทันทีเพราะอะไรล่ะเพราะว่าซูเราะห์เป็นสุนัต นะการลงไปตามอิหมัมเนี่ยตอนรองโกเป็นวาญิบนะต้องทำของวาญิบก่อน ลิอันนะดุอาอัลิฟติตาฮีเพราะว่าดุอาอิฟติตาห์วะกิรออะตัสซูเราะตีและการอ่านซูเราะห์ในสองรูปแบบนี้สำหรับมะมุมมัสโบกคนนี้นี่ ไกรุมัชรูไอนี ฟีฮาไซนิลฮาไลนี เขาไม่สุนัตให้ทำในสองรูปแบบนี้ นะรูปแบบของการอ่านซูเราะห์อิหมัมรองโกเลยไม่สุนัต รูปแบบของการอ่านดุอาอิฟติตาห์อิหมัมนั่งอ่านอัตตะฮิยาไม่สุนัตเพราะดุอาอิฟติตาห์อัลลอฮฺอักบัรกะบีโรจะสุนัตก็ต่อเมื่อเราไปท่านอิหมัมตอนยืนเท่านั้น มัสอะละตุนนะมัสอะละ ศอลาอัสศอลาตุฟิสซาฟีนะติ การมายังบนเรือ นะการมายังบนเรือ หรือมายังบน อะไรก็แล้วแต่ที่ มันเคลื่อนไหวได้ และมันทำให้ อะไรล่ะ ออกของเราที่พินออกไปจากกิบลัต นะมายังบนสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ ถึงมายังบนรถก็เหมือนกันนะ รถมันแรกๆมันหันไปทางกิบลัตไอ้นี่แรงถึงมายังฟัดดูนะไม่ยังสุนัตถ้ามายังสุนัตไม่ไรนะไม่ต้องพินตาม แต่นี่มายังฟัดดู หาวิธีการมายังผึ ก็บอกแก่เพียงหุกกลมของการมายังบนเรือซึ่งไอ้อื่นก็ขายคลึงกัน ซัลลัลอิมามุ วัลกอมุฟีซาฟีนะติน อิหมัมและก็คนกลุ่มนึงนั่นก็คือมะมุม ทำการมายังบนเรือลำ นะหรือว่ารถคันนะ ฟันฮารฟัต ซาฟีนะห์ อานิลกิบลาตีเรือลำนั้นนั่นอินฮารฟัตก็คือเลออก อินฮารฟัตเลออกจากกิบลัต นะแรกๆนี่ เรือตั้งลำอยู่ นะเราก็ยืนหันกิบลัตดีเดนี่แหละพอสักพักนะคลื่นมันซัดเรือก็เลยเลออกของเราเลออกจากกิบลัตนะเราจะต้องหันออกตาม วะญะบะอะลัลอิมามิวัลมะมูมีนะ วาญิบสำหรับอิหมัมและบรรดามะมุมเหล่านั้นที่ยืนมายังหันไปทางกิบลัตอยู่กะเดียวนี่ และ เรือหุบเลออกจากกิบลัตทั้งหมดนั้นจะต้องอายะตะฮาวะลู อิลัลกิบละติจะต้องพินออกตามให้ตรงตามกิบลัต นะเรือมันเลออกไปเราต้องพินออกลบมาให้ตรงตามกิบลัตอยู่ไปนั่นแหละ นะต้องแต่งเรื่อยๆวะอิซาตะฮาวะลู และเมื่อมีการพินเรื่อยๆพินเรื่อยๆปั๊บอะไรเกิดขึ้นซอรัลกอมุมุตะกัดดิมีนะ ปรากฏว่าเอ้ามะมุมอยู่ข้างหน้าเสเลยพอพินไปนะ มันสองแถวแล้วนะ พอพิน เอ้ามะมุมไปอยู่ข้างไอ้มะมุมไปอยู่ข้างหน้าอิหมัมลบมาอยู่ข้างหลังเสเลย อาลัลอิมามีอิหมัมตกหลังเสเลยเพราะมันพินกันเรื่อยๆล่ะนะเรานึกภาพ เวลาขี่เรือนะ ถึงกับเรือมันลีออกเราก็ต้องหันออกไปทางอิบละเรื่อยๆพอหันไปหันไปหันไปได้รอบหนึ่งมะมุมอยู่ข้างหลังมะมุมอยู่ข้างหน้าเสเลยอิหมัมอยู่ข้างหลังเสเลยทำมือที่เนี่ย ฟะอินอัมกะนะฮุมุตตะกัดดุมวัตตะอัคคุรู ถ้าหากว่ามะมุม สามารถก้าวไปข้างหน้าได้นะ ไม่ใช่ก้าวไปเรือก้าวไปลบหลังได้อิหมัมก้าวไปข้างหน้าได้หรือมะมุมก้าวลบหลังได้ บิคุตวะตัยนีอันกุดบิลอิมาม โดยใช้ก้าวแค่เพียงไม่เกินสองก้าว พอตาสามก้าวมันที่บาดอายแล้วแต่เดี๋ยวนี้ พอมันต้องก้าวทันทีเราจะหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ได้ละเพราะว่าชะรัตของกุดวะชะรัตของการตามระวังมะมุมกับอิหมัมนั้น ฟินเมากิบหมายถึงในสถานที่การยืนมะมุมต้องอยู่ตกหลังจากอิหมัมถึงพอพินออกกันเรื่อยๆปั๊บอิหมัมอยู่หลังซะเลยต้องก้าวทันทีนะต้องก้าวลงไปทันที ซึ่งถ้าหากว่าก้าวลงได้แค่เพียงสองก้าว และตกหลังจากอิหมัมแหละมีพรือ นะ เพราะอะไรเพราะก้าวที่สามมันไม่ได้เพราะมันเป็นการเคลื่อนไหวสามหนทำให้บาดตายไม่ยัง ถ้าหากว่าก้าวสองก้าวได้ และทำให้มะมุมไปอยู่หลังจากอิหมัมได้โดยแค่เพียงการก้าวสองก้าวนั้น ฟะอาลูก็ให้ก้าว แต่ว่าอิลลาถ้าไม่ได้ล่ะหมายถึง จำเป็นจะต้องใช้มากกว่าสองก้าว นะเพราะว่ามันห่างกันนะ แต่เดี๋ยวนี้มะมุมอยู่แค่อิหมัมนะกุรบินอิหมัมก็คือมะมุมกับอิหมัมอยู่แค่กัน ยืนติดๆกันก็เลยก้าวสองก้าวถือว่าเพียงพอที่จะไปอยู่หลังอิหมัมแหละ แต่นี่อยู่ไกลกันสองก้าวไม่พอ ถึงเราที่ไปหยุดอยู่เราบอกว่าหยุดจักเดียวได้ไหมล่ะไม่ได้เพราะว่าพอเราหยุดปั๊บ นับแล้ว1 2 3 4แสดงว่าในวินาทีนั้นเราอยู่หน้าอิหมัมเลยมันไม่ซ้อมันตามไม่ได้ ถึงถ้าหากว่าทำแบบนั้นไม่ได้สองก้าวไม่พอนะ วาญาบัตอัลมุฟารกอตุวาญิบต้องเนียดออก นะมะมุมทั้งเพศนั่นแหละ วาญิบต้องเนียดออกจากการตามอิหมัม พออิหมัมตามไม่ได้เลยไปอยู่ข้างหลังซะเลย วายัมบากีอายุกัดดิมาเพราะว่า เนียดออกจากอิหมัมเลยปั๊บแสดงว่าโบมะมุมกลุ่มนั้นนั่นอามาอิหมัมเลย พออามาอิหมัมปั๊บวายัมบากีอายุกัดดิมัลกอมุวาฮิดัน ให้ยังสักคนหนึ่งมาเป็นอิหมัมละคนที่สองนะเขาเรียกอิสติคลาฟนะก็คือตั้งอิหมัมแทน ยุติมมุลมุตะกัดดิมีนเพื่อที่จะมานำ มะมุม ที่อยู่ลำหน้าอิหมัมคนก่อนก็เดี๋ยวนี้ นะใครก็ได้ขึ้นไปเลยก้าวขึ้นไปสักคนไปเป็นอิหมัมแทน กามัสอะลาติลอิสติคลาฟีวายาซีรุลมะมูมุอิมามะมะมุมก็เลยกลายเป็นอิหมัมเหล่าคนที่สองมันคล้ายๆกับมัสอะละอิสติคลาฟก็คือมัสอะละของการเป็นอิหมัมแทน ในกรณีที่ นะไม่ยั้งกันอยู่มัสยิดนี่แหละ นะอิหมัมขุบตอดพูดเข้าไป นะถึงที่นี่ พอขุบตอดปั๊บก็ให้คนอื่นขึ้นมาเป็นอิหมัมแทนเป็นอิหมัมคนที่สองเรียกมัสอะละฮ์อิสติคลาฟพออิหมัมคนแรกเป็นไม่ได้เลยหมดสภาพหมดคุณสมบัติที่เป็นอิหมัมต่อไปเลยพอบัตรอามายังเสเลยไอ้นี่ก็เหมือนกันการมายังในเรือถ้าพอเรามายังไปเรื่อยๆเป็นมะมุมเป็นอิหมัมกัน ถึงที่นี่ต้องพิ้นตามกิบลัดเรื่อยๆพิ้นไปพิ้นไปพิ้นไปเอ้าอิหมัมทำท่าเท้ากับมะมุมแหละว่าพิ้นไป พิ้นไปปั๊บอิหมัมตกหลังไปเลยต้องเนียดออกถ้าหากว่าก้าวสองก้าวลงไม่ได้นะเพราะมันไกลกันสักเรื่องระหว่างอิหมัมกับมะมุมนะ แต่ถ้าก้าวได้แค่เพียงสองก้าวก็ให้ก้าวลง นะหรือให้อิหมัมก้าวขึ้นไป นะแค่เพียงสองก้าวแต่ถ้าไม่พอสองก้าวต้องสามก้าวนั้นต้องเนียดออกและก็ตั้งคนหนึ่งใครก็ได้ที่เป็นมะมุมในแถวเดียวกันขึ้นมาเป็นอิหมัมเบอร์สองแทน ต่อไปมัสอะละตุนอัสสุญูดุลิตติลาวะติกับละอิกมาลิลอายะติชะรอะอัลอิมามุฟีอายะติซัจดะตินซุมมะอัคซฟิลฮุวิยวะอักมะลัสซัจดะตฟิลอินฮิตาตอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศอวาบ
ถึงเรือเราว่ามายังเรือในเรือนั่น อันออกไปอยู่ตลาดนั่นแหละ ถึงบอกมายังในสักพักเนี่ยมันจะมุนไปโกงเนาะ ออกไปอื่นได้เลย
เราไม่ตั้นได้เล่ที่เนาะ
เรามายังคืออันนาตอนแรงอันนาไปนี่เลยใช่ไหมต่อสักพัก ต่อคือหยดอันมาเลยไปต่างอื่นได้เลย
<laughs> พอสู้หยุดตึงอันมาเล่ไปตาอื่นได้เลย
ไปต่างอื่นได้เลย
เก็บอันลบมา
ท่านลบกดท่านลบไม่ได้เลยต่อเรื่องเนี่ยเทมันจำกัด
<laughs> มันเก็บเร่งเนาะ
มันเกมมันกี้
มันเรียกใส่ตัดไว้วันนั้นแล้วนะ
เมื่อมันเพื่อที่โตอยู่ไงเรายิงมุนตามมุนไม่ได้เลย เนี่ยเทมันจำกัด
ไม่เนี่ยที่จำกัดพอเราหมุนตัวหรอกล่ะ
มุนไม่ได้ไงเราไอ้นั่งนี่มันตีตั้ง
หมุนเลยตัวอยู่บนแก้มเลย พอหมุนตัด
ไม่กระทายมันหันลบยังเทก่อนแต่ลงสู่หยุดละต้องท่าก่อนละ
บางที่เรียกตั้งหม้อ
ก็หัน
วางหม้ออะไรก็หมุนเลยนะ
อันมุนแหละ
มันหมุนไปเลยตัวอยู่บนแก้มมันไม่ได้อะไรมันเสียไม่แคบ
บอกว่าลงมันติดที่
ก็เราสู้หยุดอยู่นะตอนนั้นไม่เบื่อเราอยากขึ้นเลยเราอยาก
ขึ้นแล้วแต่มันหันไม่ก็มันยังตรงนี้ตลาดกับแก้มมันฟางอยู่
เพราะว่า
ที่อยู่บนแก้ม
บางที่นะอยู่ในเรือหนังมันยังอยู่ไม่ได้
ต้องหนังไม่ยัง
ที่มันมีหลบ พอตู้ยืน
การสู้หยุดลงบนแก้มนั่นแหละเลย
ไปที่อื่นได้เลย
ให้พ่อนะภาคได้สองในก็ถือว่าใช้ได้เลย
ซึ่งบางที่
ให้หัวต่ำให้หัวกับโบ้งเบือกันใหญ่ใหญ่หัวสูงเตะโบ้งหรอก
แบบนี้ตัวนี้เอาแบบนี้ ไม่ได้ตัวการ เราเลยพอยืนไม่ได้เลย
เรื่องมันแก่แต่ลำบากมันแก่
ก็สู้หยุดลงบนอวนนั่นแหละได้ละ ก็เบื่อของสะอาดเป็น
ได้
หูครบลาตัวเดียวนะหูครบหน้าปากลา
ใน
เรือใหญ่ที่ก็เรือ
พอเรือเอียดมันทำอย่างกันแล้วนะ
เรื่องนู้นก็ไม่เลย
มันยังเรา มันยังเตียวไม่ได้
เราหันได้ นี่ก็เรื่องที่มันหันได้
ก่อนเรือเดี๋ยวก็
ถึงบางที่ก็
ไป ติดเขาไอ้ฟ้ามันลาตัวเดียวนะ
ถึงบางที่ก็หันมานี่มาถึงมันเข้มเรือเลยถึงมียืนเข้มเรือมันจะ
แต่2 นิ้วฮะให้ได้2 นิ้วนะฟ้า
ประมาณรอบนึงหนึ่งเข้มเรือความรู้นี่มันจะ
อ๋อแสดงว่าหัวสูงว่าโผกแล้วนะ ก็ยืนท่าอยู่นั่นแล้วก็คอยสู้หยุดก่อนให้มันหันรอบไอ้ดีกัน
บางที่ถ้ามันหน้า
น่ามากันนะ
มันไม่ล็อก
เห็นล่มมากันแล้วนะทุกกัน
งานมายากเลย
เรือนก็ไม่ได้ลาวนะ
เรียนไม่ได้เลยลำบากแคบอยู่ว่า
ที่มันเก็บ
ตีมันเกมเรือตีมันจำกัดเรือ
ไป เรานางติดกับแคบอยู่เลยตอนที่นางยืนติดกับแคบ พอดันทุกจุดก็คนไม่ได้เย่อยู่เลยตามที่แค่ที่ออกไปนี่
ถึงนี้วิธีไอ้นี่ว่าอีแก้การมา
นู่นนั่นเองประการนั้น หน้าพายก็คนไม่ได้เย่อยู่เลยมีติดกับออกกับแคบเนี่ย ของเรือมันแคบนั่น
มันก็ต้องท่าแต่ว่ายังตีเรือหันลบมาจนยังตีนั่นแหละ
มันต้องใจเวลา
มันใจเวลานาน
อยาก อะไร
ถึงนี้วิธีว่า มันนั่งได้
ก็ยืนลงบนอวนอะไรบ้างคน
ว่ายืนได้กับตอนที่ที่ไม่เกิด
ว่ากัดว่างนั่นแล้วนี่ เดี๋ยวว่ากัดว่างนั่นแล้วแล้ว
อ๋อ
ปกติมันแคบเรือไปเบื่อแล้ว
อืม
นี่เห็นในตาที่จะว่ายัง ที่มันแคบ